สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปั้นขลิบหรือว่าปั้นสิบไส้ทูน่ากันค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับทำกินทำขายมากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำส่วนของไส้ทูน่ากันก่อนนะคะ ปริมาณส่วนผสมพี่ก็ได้แปะไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันก็ไปกดดูตรงใต้คลิปกันได้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เสร็จแล้วนำหอมหัวใหญ่แล้วก็ไชโป๊หวานลงผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหอมหัวใหญ่สุกแล้วก็มีสีใสๆนะคะ จะมีน้ำออกมาเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ พอหอมสุกแล้วก็ใส่ทูน่าลงไปนะคะ ทูน่าที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ บีบเอาน้ำแร่ออกให้หมดเลยค่ะ ใช้ทั้งหมด 2 กระป๋องนะคะ 250 กรัมค่ะ ตอนนี้ก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ มีผงกระเทียม ผงรากผักชี แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ บีบให้แตกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หรี่ไฟลงให้อ่อนสุดเลยค่ะ ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดหยาบลงไปนะคะ จากนี้ไปก็จะผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนไส้ของเราข้นปั้นได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือที่ยังไม่ได้ปรุงก็จะมีซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆชิมดูนะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ ใครชอบเค็มมากเค็มน้อยนะคะ ก็ชิมให้ได้รสชาติตอนที่เราผัดไส้นี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ผัดไส้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหนียวปั้นได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปิดแก๊สค่ะ พักไว้จนกว่าจะเย็นถึงจะมาปั้นเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้ก็ตัดมาตอนที่ไส้เย็นเรียบร้อยค่ะ ก็จะปั้นเป็นก้อนไว้เลยค่ะ ของพี่จะปั้นขนาดประมาณ 7-8 กรัมนะคะ ใครจะเอาก้อนเล็กกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ปกติทั่วไปที่เขาทำกันก้อนจิ๋วๆก็จะประมาณ 4-5 กรัมนะคะ แต่ของพี่วันนี้ก็จะเป็น 7-8 กรัมค่ะ กะไว้จะเอาให้พอดีกับแป้งที่จะทำนะคะ ตอนนี้ไส้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมาต่อกันส่วนของแป้งค่ะ ปริมาณส่วนผสมก็ตามนี้เลยค่ะ นวดแป้งจนเนียนได้ที่นะคะ คลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วพักไว้ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนเล็กๆกันค่ะ ตัดมาตอนที่พักแป้งครบเวลาเรียบร้อยนะคะ ก็นำออกมาค่ะ กดๆเพื่อไล่อากาศนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งให้เป็นก้อนค่ะ ก้อนที่จะแบ่งวันนี้ก็ประมาณ 5 กรัมนะคะ ของพี่ก็อาจจะเหลือนิดๆค่ะ เพราะว่าจะเอาให้พอดีกับไส้นั่นเองนะคะ ใครจะตัดเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ทำเป็นก้อนแล้วก็คลึงให้ยาวๆก็ตัดได้เหมือนกันค่ะ เอาที่ถนัดนะคะ ของพี่ก็จะคลึงแบ่งเป็นไว้เป็นก้อนๆค่ะ บางก้อนก็จะมี 10 ก้อน 10 กว่าก้อนนะคะ แล้วแต่ค่ะ แป้งที่แบ่งไว้ก็ปิดแรปหรือว่าพลาสติกไว้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาคลึงให้เป็นเส้นยาวนะคะ แบ่งเป็นก้อนเล็กๆขนาด 5 กรัมค่ะ บางเส้นของพี่ก็จะได้ 10 กว่าก้อนนะคะ บางเส้นก็ 10 ก้อนค่ะ แล้วแต่น้ำหนักนะคะ พอตัดเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ได้ 5 กรัมแล้วเราก็มาคลึงห่อได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้มีแป้งหนาหน่อยก็ใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ ของพี่ชอบไส้เยอะๆค่ะ วิธีห่อก็ง่ายๆนะคะ คลึงแป้งแล้วก็กดให้แบนห่อแบบนี้ค่ะ บีบติดกันนะคะ เสร็จแล้วก็พับบีบพับบีบไปเรื่อยๆค่ะ เวลาบีบนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้พับด้วยนะคะ ตามคลิปนี้กันได้เลยค่ะ พับบีบพับบีบไปจนถึงสุดท้ายนะคะ พอถึงสุดท้ายแล้วก็พับไปด้านหลังแล้วก็บีบค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะทำซ้ำให้ดูแบบช้าๆอีกทีนึงค่ะ สำหรับใครที่ไม่ถนัดใส่ถุงมือปั้นนะคะ ก็ล้างมือให้สะอาดปั้นแบบนี้ได้เลยค่ะ มาดูที่ห่อเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ อันนี้พร้อมนำไปทอดนะคะ ทั้งหมดที่ห่อไปก็140ก้อนค่ะ วิธีทอดนะคะ ง่ายๆค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนแรงเลยค่ะ วิธีทอดง่ายๆไม่ให้มีเกล็ดดำๆติดนะคะ ให้เอากระชอนรองแบบนี้ค่ะ พอเขาโดนน้ำมันเซ็ตตัวแล้วค่อยปล่อยลงกระทะนะคะ อย่าปล่อยลงกระทะโดยตรงค่ะ คนตลอดเลยค่ะ เราจะไม่ใช้เวลาทอดนานนะคะ เพราะว่าไฟแรงค่ะ ได้สีเหลืองสวยประมาณนี้ก็ตักขึ้นพักเลยค่ะ จะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ พอเริ่มเซ็ตตัวก็ปล่อยลงกระทะเลยนะคะ แล้วก็คนตลอดค่ะ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่ทอดเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือทอดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็จะสีเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ การทอดด้วยไฟแรงเราต้องหมั่นคนนะคะ สังเกตดูสีด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาตักออกมาแบบนี้แล้วเขาจะเข้มขึ้นอีกนะคะ รับรองค่ะ ถ้าทำตามนี้นะคะ ไม่อมน้ำมันกรอบนานแน่นอนค่ะ มาดูด้านในกันนะคะ สูตรนี้พี่จะเน้นแป้งบางค่ะ ด้านในแบบเน้นไส้เยอะๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูค่ะ ถ้าชอบแป้งหนาก็เพิ่มปริมาณของแป้งไปนะคะ สูตรนี้อร่อยมากแนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำกินทำขายเลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะทำขายพักให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่จะแพ็คใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องค่ะ ปริมาณก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะใส่น้ำหนักเท่าไหร่มีตั้งแต่ 100 กรัมขึ้นไปค่ะ ราคาที่ขายทั่วไปเริ่มต้น 100 กรัมก็ 25-35 บาทค่ะ แล้วแต่ว่าเราขายอยู่ที่ไหนนะคะ จุดที่เราขายอยู่แหล่งไหนนะคะ ยังไงก็เอาไปลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยเข้มข้นถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ